นี่มาอีกแล้วกับร้านนี้ นี่ซื้อมาแล้วกับเปี๊ยะปิ้งกรอบ ตอนนี้อยู่กับแนนซี่ เอ๊ะ อ่าซื้อมาแล้ว ตึ้ง
ว่าแล้วแวบไปซื้ออะไรมา
ซื้อขนมเปี๊ยะมา คือครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วไม่ได้เผือก วันนี้ได้เผือกมาแล้ว เดี๋ยวชิมให้ดู ชิมเผือกก่อนเลย เดี๋ยวมีคนโทรมาแล้วจะคลิปพัง เผือก อันนี้หรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยไม่ เดี๋ยวลองชิมก่อน อันนี้ น่าเป็นเผือกอะ จำไม่ได้อะเผือกแหละ โอเคอยู่เนาะ แนนซี่ลองชิม ซื้อมาชิมกันคนละนิดคนละหน่อย อันนี้เป็นเออ อันเนี้ย อันเนี้ยถั่วดำเอ้ย งาดำ อืมงาดำอ่ะ งาดำจะแบบหอมมาก เออเนี้ยเผือก แต่เหมือนไส้น้อยแต่ว่าก็อร่อยอยู่
อันนี้นี่นี่ค่ะ
งาดำ
งาดำ
หอมมากๆลองชิมดู
อือหือ หอมงาดำเลย
ร้านเนี้ยเขาจะเป็นเป็นเปียบางๆชื่อเปียะโตเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีถั่วแดงกับไอ้นี่ด้วย อันนี้น่าจะเป็นถั่วเขียว ถั่วเขียวอร่อย งั้นพี่ลองชิมถั่วเขียวดิ
อันนี้ถั่วเขียวนะ เดี๋ยวเราชิมดู สดาบอกอร่อย
ถั่วเขียวก็คือถั่วเหลืองนั่นแหละ แต่อร่อย
อืม
อร่อยเนาะ
สดาชอบไหน
ชอบ ชอบเผือก
ผมดูกินเลยเลยปาก
ถั่วเขียว เดี๋ยวแล้วก็ถั่วแดงก็อร่อย เอ๊ะวันนี้ถั่วแดงแปลกๆ ลองถั่วแดง
แปลกแปลกยังไงวะ
วันครั้งที่แล้วกินแต่อร่อยทุกอย่างแหละแป้งเขาบาง
อือหือ
อันนี้ถั่วแดง อร่อยทุกรส ถ้าชอบมากสุดชอบเขียวเขียว แล้วก็เผือก แต่งาดำหอมเนอะถ้าใครชอบงาดำ
แนแนนซี่ชอบงาดำ
เห็นไหมแนวแนวเลย โอเค วันนี้มารีวิวให้แล้วกับ เปี๊ยะโต๊ะเขาชื่ออะไรเปี๊ยะโต เปี๊ยะโต๊ะอะไรสักอย่าง เปี๊ยะปิ้งกรอบ
อยู่ตรงร้านนั้น
พารากอน เคยรีวิวไปแล้วแต่ว่าครั้งนี้แล้วไม่มีเผือกวันนี้มีเผือก โอเคมารีวิวให้ดูขำๆระหว่างรอพี่แน็กไปละบ๊ายบาย